สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ พาออกมาอยู่บรรยากาศเขียวๆนะคะในบริเวณบ้านเนาะก็สำหรับ คลิปนี้นะคะพี่อ้อมก็ อยากจะมาชวนคุยนะคะแล้วก็มาแนะนำแล้วก็มาแชร์ด้วยละค่ะว่า เวลาที่เรานะคะคิดแคปชั่นไม่ออกนะคะเพราะตัวพี่อ้อมเองก็เป็นเหมือนกันนะคะเวลาเรารู้สึกแบบอึนๆมึนๆนะคะแล้วเราก็เป็นแบบคิดไม่ออกนะคะว่าเราจะเขียน แคปชั่นยังไงดีทำไมเราไปมองเห็นโพสต์คนนั้นโพสต์คนนี้เขาทำไมมีแรงผลักดันในการโพสต์ทำไมเขาคิดแคปชั่นลื่นไหลจังเลยทำไมเขาเขียนแคปชั่นดีจังเลยอะไรแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ตัวอ้อมเองนะคะก็เคยเจอปัญหานี้กับตัวเองมาเหมือนกันนะคะแล้วก็บางวันนะคะที่เราเองนะคะก็คิดไม่ค่อยออกนะคะเกี่ยวกับการที่เราจะเขียนแคปชั่นจะโพสต์ยังไงให้ดูน่าสนใจนะคะอันนี้อ้อมก็เลยขอมาแชร์ในคลิปนี้สั้นๆนะคะไม่ยาวนะคะหนึ่งเลยนะคะเราเนาะให้เรานะคะรู้จักในการที่จะไปหาความรู้นะคะเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปดูวิดีโอ อ่า YouTube นะคะอย่างอ้อมเองก็ไปดู YouTube กับลูกสาวอย่างนี้นะคะดูโฆษณาในทีวีบ้างหรือว่าวิทยุเวลาเราขับรถนะคะเราก็เปิดวิทยุมันก็จะมีช่วงเพลงช่วงเขาโฆษณานะคะก็จะช่วยทำให้เราแบบมีไอเดียในการมาเขียนแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นคำศัพท์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะเลยนะคะแล้วยิ่งอ้อมอ่ะก็ก็เคยเป็นมาแล้วก็ทำแบบนี้กับตัวเองนะคะเพราะบางทีเราก็ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้ใช่คนที่แบบทันสมัย รู้จักภาษาวัยรุ่นมากเท่าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราได้ดูโฆษณาดูทีวีดู YouTube อัปเดตตัวเองเป็นระยะระยะก็จะช่วยได้นะคะเรื่องนี้นะคะช่วยเรื่องแบบการที่เราตันเรื่องแคปชั่นนะคะ สองเลยนะคะบางทีเราก็อาจจะเข้าไปเรียนรู้นะคะในกลุ่ม ไลน์นะคะแม่ทีมมีการแบบแนะนำทำยังไงหรือว่าจะเป็นไลฟ์สดเลยดีไหมอัดวิดีโอไหมแบบพูดง่ายๆภาษาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกลุ่ม ไลน์นะคะในกลุ่มปิดกลุ่ม ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอาจจะช่วยทำให้เราแบบได้เรียนรู้ได้ศึกษามีข้อมูลในหัวเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะช่วยให้เราเนาะสามารถแบบพอเรามีสิ่งที่เข้ามาเราก็จะสามารถมีคำพูดที่ออกไปได้นะคะตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะแล้วก็การที่เราไปเรียนรู้ไปสังเกตจากแม่ค้าด้วยกันนะคะ คนที่ค้าขายออนไลน์ด้วยกันนะคะเขาเขียนแคปชั่นยังไงลองดูวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นการแบบไปดูรูปภาพเราอาจจะถ่ายภาพรีวิวของตัวเราเองนะคะตรงนี้ก็จะช่วยทำให้ พอเรามีรูปภาพเราก็สามารถจะคิดไอเดียการเขียนออกมาได้นะคะ เพราะรูปภาพก็จะชอบแบบเป็นรูปภาพที่ชอบสื่อความหมายแบบนี้นะคะะเราก็ถ่ายรีวิวตัวเองด้วยนะคะ ก็จะช่วยได้นะคะ อีกอันนึงนะคะ แล้วทีนี้เราอย่าไป fix ตายตัวมากนะคะว่าเราเขียนแคปชั่นไม่ดีเลย เราเขียนไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้องแบบตัดไปก่อน แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะ รู้จักให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ทำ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 แล้วค่อยๆปรับ พอเราเขียนเสร็จเราก็กลับมาอ่านดู หรือว่าเราอาจจะวิเคราะห์ หรือว่าดูจาก feedback ที่มีเพื่อนคอมเมนต์ หรือว่า ส่งให้แม่ทีมช่วยเช็ค ช่วยดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม การเขียนแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะส่งเข้ากลุ่มเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นของอ้อมก็ยินดีที่จะให้ตัวแทนให้ลูกทีมนะคะ ส่งแคปชั่นของตัวเองเข้ากลุ่มเพื่อที่จะได้เหมือนวิเคราะห์ช่วยกันเหมือนได้ เหมือนจะได้ดูช่วยกันแล้วก็แนะนำให้ feedback ซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้พัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้อ้อมก็มาแชร์เนาะสำหรับถ้าเผื่อบางคนนะคะ คือแบบไม่มีไอเดียไม่มีแบบไม่รู้ว่าจะเขียนแคปชั่นยังไงจะพูดยังไงอะไรเงี้ยค่ะ จะขายสินค้าแบบไหนอยากจะให้คนซื้อสินค้ากับเราอะไรเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ trick เล็กๆเนาะก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบนะคะรีวิวที่ก่อนใช้หลังใช้อะไรเงี้ยค่ะ หรือการที่เรานี่แหละ เล่าเรื่องชีวิตของเราจากเมื่อก่อนเราเป็นยังไงแล้วปัจจุบันชีวิตเราดีขึ้นยังไงเรามีเวลาเรามีอิสระเราได้อยู่บ้านของเราได้ทำงานที่บ้านมีรายได้เข้าที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเอามาพูดหรือว่าเอามาเปรียบเทียบให้เห็นเป็นเป็นภาพที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นได้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่อ้อมก็ขอมาแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ